สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ชาวราศีสิงห์ เปิดดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีหลังของปีนี้กันนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ เนื่องมาจากดาวศุกร์เล็งเสาร์อาจจะทำให้ดูเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ให้ดูเฉิดฉายและสดใสมากที่สุด ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่สามารถจะเลิศเชิดยิง พร้อมจะต่อสู้กับอุปสรรคกับคนที่เข้ามาปะทะได้อย่างสง่างามค่ะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมก็ยังอยู่ในระยะไม่แน่ไม่นอน แต่ควรระวังรายจ่ายทั้งจากเรื่องเสริมสุขภาพ หาความสุขให้ตัวเอง ก็อาจจะทำให้หาได้เท่าไหร่ก็จะไม่พอใจ แต่พอเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ก็จะอยู่ในระยะที่ราบรื่นมากขึ้น ที่จะทำให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายใจนะคะ การงานอยู่ในระยะที่งานทับตัว อาจโชคดีได้งานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ หรือจากองค์กรขนาดใหญ่ ที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น หากใครเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็จะได้รับความชมเชย ยกย่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจ แต่บางงานก็อาจจะต้องแข่งขัน ต่อสู้กับคนที่เก๋าเกมมากกว่า ถ้าเตรียมการหาข้อมูลไม่ได้ดีพอ ก็อาจจะทำให้แพ้ได้ อย่าประมาทเลยนะคะ เรื่องราวความรักจะมาจากการเข้าสังคมสังสรรค์กับมิตรสหาย หรือจากการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ เหตุจากปัจจัยภายนอกทุกประการที่พบเจอ ก็จะทำให้คนโสดได้พบรัก เจอคนถูกใจ โดยเฉพาะหากเขาคนนั้นสูงวัย มั่งคั่ง สถานะทางสังคมโดดเด่น หากตามติดให้ดีๆ ก็อาจจะทำให้เข้าสู่ประตูวิวาห์ได้อย่างรวดเร็ว แต่ให้ตรวจสอบให้ดีๆเช่นกันค่ะ เพราะมีโอกาสจะเจอคนที่ดีแต่เปลือกที่เข้ามาเพื่อหวังปอกลอกนะคะ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงสุรา สารเสพติดทุกชนิด เพราะอาจจะทำให้เจ็บป่วย ไม่สบายมากกว่าที่คิดค่ะ ครอบครัวให้ระวังผลประโยชน์จะขัดกัน โดยเฉพาะกับญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน ที่หากไม่ประนีประนอมยอมให้บ้าง ก็อาจจะลุกลามจนมีการฟ้องร้อง เป็นคดีความกันอีกนานเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ